นิยายเรื่องทัณฑ์รักเพลิงอสูรตอนที่ 8 อยากจะเอ่ยปากถามว่าโตจนป่านนี้ยังต้องให้คนมาป้อนข้าวอีกหรือไง ไม่รู้ว่าขี้เกียจทานเองหรืออยากจะหาเรื่องแกล้งเธอกันแน่ มัทนาได้แต่คิดในใจอย่างเดียวขืนพูดออกไปให้ได้ยินชายหนุ่มน่ะก็คงจะกวาดข้าวของบนโต๊ะลงมาแตกกระจายแน่นอน วันนี้เธอตั้งใจจะทำอาหารสุดฝีมือหลังจากถามเมนูอาหารที่เขาชอบจากป้านวล มือบางยกโถข้าวมาวางใกล้ๆพอที่จะตักเพิ่มได้หากกวินนั้นทานไม่อิ่ม เตรียมจะนั่งลงบนเก้าอี้แต่ถูกมือหนาตวัดรอบเอวแล้วดึงตัวเธอลงมานั่งกระแทกตักอย่างแรง ชักช้าตั้งใจจะอ่อยฉันหรือยังไง มัทนาเบี่ยงหน้าหนีเมื่อชายหนุ่มโน้มหน้าเข้ามาใกล้ วันนี้กวินเป็นอะไรของเขาดูแปลกๆจนน่ากลัว ทำเป็นไม่เคยไปได้ใหญ่ผู้หญิงหน้าบาง ปากคอร้อร้ายเหลือเกินผู้ชายคนนี้ มัทนาไม่สนใจคำพูดของกวินเพราะเธอไม่อยากเจ็บปวดอีก คุณวินอยากจะทานอะไรก่อนคะมัดจะตักให้ ตั้งใจพูดเสียงหวานๆเผื่อชายหนุ่มนั้นจะลดดีกรีความเถื่อนลงไปได้บ้าง และมันก็ได้ผลเมื่อจู่ๆกวินมีสีหน้าเปลี่ยนไป เขาหลบตาเธอแล้วหันไปทางอื่นก่อนจะกระแอมเล็กน้อย ตักแกงส้มนั่นมาอย่าลืมเป่าล่ะฉันไม่ชอบกินของร้อนๆชี้นิ้วสั่งและทำเป็นเรื่องมากเพราะว่าอยากจะแกล้งหญิงสาวที่นั่งอยู่บนตัก แต่หญิงสาวกลับยิ้มตอบไร้ซึ่งอาการโต้เถียง เธอทำตามที่เขาสั่งอย่างไม่อิดออดเลยสักนิด มือบางเอื้อมไปตักแกงส้มชะอมไข่ขึ้นมาจ่อปากแล้วก็เป่าเบาๆกวินมองตาค้างตอนนี้เขาอยากจะกินคนเป่าเสียมากกว่า สบในลำคอเมื่อคิดอะไรไม่เข้าท่า อาหารอร่อยๆจะมามีอิทธิพลน้อยกว่าเรือนร่างของมัทนาได้อย่างไรกัน ไว้จัดการอาหารพวกนี้เสร็จคอยมาจัดการแม่ตัวดีนี่ต่อก็ยังไม่สาย คนเจ้าแผนการอาปากเมื่อหญิงสาวป้อนข้าวที่รสชาติถือว่าอร่อยเทียบเท่าฝีมือมารดาของเขาได้เลยทีเดียว ร้อนไปหรือเปล่าคะ คนตัวเล็กถามอย่างกังวลแต่ก็ไร้ซึ่งคำตอบจากชายหนุ่ม เขาเพียงเคี้ยวข้าวแล้วทำหน้าตาดุๆใส่ จนเธอนั้นต้องหันหน้าหนี ไม่ใช่เพราะว่ากลัวเขาหรอกนะ แต่รู้ว่ากวินกำลังไม่ชอบใจที่เธอกำลังนั่งจ้อง ก็จะให้เธอหันไปทางไหนได้ล่ะในเมื่อเขาสั่งให้เธอนั่งตักอยู่อย่างนี้ ห้ามลุกไปไหนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต มีหน้าที่ป้อนก็ป้อนไป จะถามเอาโล่หรือไง สิ้นเสียงเข้มกวินถูกข้าวพูนช้อนยัดเข้าปากทันทีจนชายหนุ่มสำลักหน้าแดงมัทนาเห็นท่าไม่ดีจึงรีบคว้าแก้วน้ำที่รินใส่เอาไว้ส่งให้กวินด้วยสีหน้าที่รู้สึกผิด เธอไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งแต่ที่ป้อนข้าวคำโตก็เพราะว่าไม่อยากฟังคำพูดที่ร้ายกาจของเขาต่างหากล่ะ มัทนา กวินกระแทกแก้วน้ำลงบนโต๊ะเสียงดัง คนตัวเล็กหลับตาไม่กล้าลืมขึ้นมาเพราะรู้ความผิดของตัวเอง กล้ามากนะ ใช้นิ้วโป้งคลึงริมฝีปากที่เจ้าตัวเม้มเข้าหากัน กวินแปลกใจตัวเองกับสิ่งที่ทำในตอนนี้เขาควรจะโยนเธอลงจากตักแล้วกวาดของบนโต๊ะลงกับพื้นเสีย แต่คำพูดของมารดาแวบเข้ามาฉุดรั้งการกระทำนั้นเอาไว้ ถ้าวินคิดว่าผู้หญิงคนนี้คือคนที่ลูกดูใจอยู่จริงๆแล้วก็ รักเธอให้มากๆนะลูกอย่าทำให้เธอเสียใจเหมือนกับที่แม่ต้องทรมาน แต่ฉันไม่ได้รักเธอ กวินพูดออกมาเสียงดังจนหญิงสาวสะดุ้งเฮือก ร่างบางลืมตาขึ้นมาอย่างตกใจกับคำพูดของชายหนุ่ม คุณวินคะ เสียงหวานเอ่ยปากอย่างสั่นเครือ แต่ฉันไม่ได้รักเธอ คำนี้กระแทกหัวใจมัทนาอย่างจัง เธอรู้ว่ากวินไม่มีทางรักคนอย่างเธอได้ แต่ทำไมเขาจะต้องตอกย้ำด้วยการตะคอกเสียงดังแบบนี้ด้วยล่ะ โธ่เว้ย ปัดแก้วน้ำที่วางเอาไว้เมื่อครู่จนตกลงมาแตกกระจายมือหนาขยี้ผมตัวเองอย่างกลัดกลุ้มคนบนตักเตรียมตั้งท่าจะลุกหนีแต่กวินส่งแขนมาโอบรอบเอวเธอเอาไว้ ฉันยังไม่อิ่มมาทำหน้าที่ของเธอก่อน ค่ะ มัจะทำตามที่คุณวินสั่งตอบเสียงติดสะบัดนิดๆแต่คนตัวโตไม่ได้ตั้งใจฟังน้ำเสียงของหญิงสาวเพราะมัวแต่อยู่ในภวังค์ความคิดของตัวเอง มัทนาเม้มปากตัวเองแน่นพร้อมกับทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป ในขณะที่กวินก็เพียงแต่นั่งทานไปอย่างเงียบๆจนหญิงสาวรู้สึกอึดอัดเพราะชายหนุ่มนั้นไม่เคยทำหน้านิ่งๆและเงียบแบบนี้มาก่อน เหมือนกับว่าเขากำลังมีเรื่องให้คิดเต็มหัวไปหมด อยากไปเที่ยวหรือเปล่า เมื่อสิ้นสุดมื้ออาหารที่แสนจะอึดอัดกวินก็เป็นฝ่ายเอ่ยปากขึ้นมาจนมัทนานั้นรู้สึกแปลกใจกับสิ่งที่ได้ยิน จนอยากจะขยี้หูตัวเองและฟังคำพูดเมื่อครู่อีกรอบ ชายหนุ่มถามขึ้นโดยที่ไม่มองหน้าจนเธอไม่แน่ใจว่าตัวเองหูฝาดไปหรือเปล่า คะ คุณวินพูดว่าอะไรนะคะ ถามออกไปก็ต้องรีบก้มหน้าเมื่อเขาตวาดสายตามามองราวกับไม่พอใจ เมื่อเธอไม่ได้ตั้งใจฟังเขาดีๆอีก3 วันฉันจะพาเธอไปที่ที่หนึ่ง เตรียมตัวให้พร้อมก็แล้วกัน ความคิดแปลกประหลาดแวบเข้ามาในหัว เขาต้องการพิสูจน์อะไรบางอย่างที่มันค้างคาอยู่ในใจ และจะต้องได้คำตอบที่ชัดเจน ค่ะ แต่ว่า มัดขอถามหน่อยได้ไหมคะ เสียงหวานถามอย่างกล้าๆกลัวๆเธอยังคงนั่งอยู่บนตักของคนตัวโต เพราะว่าเขาไม่ยอมปล่อยมือออกจากเอวของเธอสักทีมัทนายิ้มดีใจเล็กๆเมื่อกวินไม่ว่าอะไรแต่กลับพยักหน้าเป็นการอนุญาต คุณวินจะพามัดไปที่ไหนล่ะคะ ทะเล ตอบเหนื่อยๆแต่นั่นก็สร้างความดีใจให้กับคนตัวเล็กเป็นอย่างมากดูได้จากรอยยิ้มที่ดูจะสดใสจนเขานั้นเผลอยิ้มตามจนหน้าโมโหเหลือเกิน ขอบคุณนะคะ เธอก็คงจะรู้ว่าฉันไม่ได้ให้เธอฟรีๆ ปลายตามองคนตัวเล็กที่รอยยิ้มเริ่มหดหายไป รู้หน้าที่ของตัวเองใช่ไหมเริ่มทำซะตรงนี้นี่แหละ คุณวิน มัทนาครางเสียงแผ่วเบาหน้าหวานก็เริ่มร้อนเหิมเมื่อโดนกวินส่งสายตาสำรวจไปทั่วร่างกาย ใบหน้างามหันซ้ายหันขวา ที่นี่คือห้องอาหารเลยนะและเป็นสถานที่ที่ไม่เหมาะสมเอาเลยสักนิด เงิน30 ล้านนั่นไม่ได้ซื้อความหน้าด้านหรือขายความไร้ยางอายไปด้วยหรอกนะถึงเธอจะต้องยอมเอาเรือนร่างตัวเองเข้าแลกกับเงินนั่นแต่เธอไม่ใช่ผู้หญิงแบบนั้นโดยเนื้อแท้ ไม่มีใครกล้าเข้ามาหรอกนะ ถ้าหน้าบางนักก็ลุกขึ้นไปปิดไฟให้เหลือแค่ดวงเดียวก็พอ มัทนาอยากจะร้องไห้ออกมาตรงนี้แม้กวินจะไม่ได้ใจร้ายถึงขั้นอาละวาดหนักเหมือนเมื่อก่อน แต่ดูเหมือนว่าความต้องการทางเพศของเขานั้นจะมากขึ้นกว่าเก่า ซึ่งเป็นเธอที่ต้องรองรับอารมณ์เหล่านั้น ลุกขึ้นไปปิดไฟแล้วก็ล็อกประตูซะ ห้องอาหารของบ้านหลังนี้เป็นห้องติดแอร์ มัทนาจึงต้องลุกขึ้นไปล็อกประตูอย่างหมดหนทาง หากจะร้องขอให้เขายกเลิกการเดินทางไปทะเลนั่นแลกกับการที่เธอไม่ต้องทำอะไรน่าอายแบบนี้มันจะได้หรือเปล่านะ หญิงสาวได้แต่ถามตัวเองในใจ ว่ากล้าที่จะเอ่ยปากร้องขอคนใจร้ายอย่างกวินหรือเปล่า คำตอบที่แน่ชัดในใจก็คือไม่กล้ายังไงล่ะ กวินลอบมองหญิงสาวที่เดินไปปิดไฟอย่างช้าๆใครต้องการจะถ่วงเวลาแล้วก็ยิ้มกลิ่มในใจอย่างอารมณ์ดี ใบหน้าหวานที่อมทุกข์เพราะถูกเขาบังคับมันก็ได้อารมณ์ไปอีกแบบ เขายังไม่เคยใช้ห้องอาหารทำอะไรแบบนี้เลยสักครั้ง แต่กลับอยากจะลองใช้ร่วมกับมัทนา ผู้หญิงที่ดูจากภายนอกแทบจะไม่มีอะไรที่น่าดึงดูดใจเลย แต่ภายใต้เสื้อนั่นน่าสนใจจนแทบไม่อยากจะละมือออกจากสักวินาทีเดียวไฟในห้องบางดวงถูกปิดลงเหลือเพียงไฟสลัวสลัวเพิ่มความน่าตื่นเต้นอีกเท่าตัว กวินนั่งรอร่างบางบนเก้าอี้ตัวเดิมขาวางพาดไปกับเก้าอี้ตัวข้างๆระหว่างที่มัทนายินพวักพะวงกับสวิตช์ไฟนั้นเขาได้สั่งข้อความสั่งกับวรวิทย์ว่าห้ามให้คนในบ้านออกมาเดินเพ่นพ่านเด็ดขาด เดินมาเร็วๆหน่อยสิอย่าลีลาท่ามาก คุณวินคะ ได้โปรดเถอะค่ะ มัทนาขอร้องเสียงสั่นแม้จะปิดไฟแล้วแต่มันก็ไม่เหมาะไม่ควรอยู่ดี มัดยอมคุณวินทุกอย่าง ขึ้นไปที่ห้องคุณวินเหมือนเดิมได้ไหมคะ ทำไมกวินจะต้องกลั่นแกล้งเธอด้วยวิธีที่น่าอายแบบนี้ด้วยนะ ไม่ ฉันต้องการให้เธอบำเรอฉันในห้องนี้ ดูแล้วก็น่าตื่นเต้นดีออกเธอควรจะชอบมันนะมัทนา และครั้งนี้เธอจะต้องเป็นคนออกแรง ส่วนฉันจะนั่งอยู่เฉยๆคุณวินก็รู้ว่ามัดทำไม่เป็น เธอยืนห่างกับกวินพอสมควรเพราะไม่กล้าทำอย่างที่ชายหนุ่มสั่งจริงๆมัทนาพูดเสียงแผ่วเบา และประโยคท้ายยิ่งแทบไม่มีเสียงออกมา กวินเหยียดยิ้มที่มุมปาก รู้ทันคำพูดของหญิงสาวที่กำลังยืนหน้าแดงก่ำอยู่ตรงนั้นร่างสูงลุกขึ้นยืนแล้วสาวเท้าเข้าไปหาร่างบางที่กำลังยืนตัวสั่นเทากวินลากคนตัวเล็กติดมือมาที่เก้าอี้โดยที่เขานั้นเป็นฝ่ายนั่งลงก่อนแล้วกระชากให้หญิงสาวนั่งลงค่อมเข่าในท่าทางที่แสนจะอันตราย อย่าทำให้ฉันอารมณ์เสีย มัทนายังคงนั่งสั่นอยู่บนตักแกร่งโดยที่ไม่รับรู้ถึงความทรมานในกายของชายหนุ่มที่เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆจนแทบจะระเบิดออกมา ท้ายสุดแล้วกวินต้องเป็นฝ่ายเริ่มเดินเกมก่อน มัทนาตื่นขึ้นมาท่ามกลางความอบอุ่นในใจเมื่อมองเสื้อที่เธอสวมใส่อยู่ในตอนนี้ มันคือเสื้อเชิ้ตของกวินเธอจำได้ดีว่ามันเป็นตัวเมื่อคืนแก้มสายแดงระเรื่อร้อนวูบวาบจนต้องยกมือปิดหน้าของตัวเอง หญิงสาวได้แต่ส่ายหน้าไปมาเพื่อไล่ความคิดบ้าๆ ไม่รู้ว่าเธอนั้นหลับไปตั้งแต่ตอนไหนกัน จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเดินกลับมานอนที่ห้องตัวเองได้อย่างไรหากไม่เป็นการคิดเข้าข้างตัวเองจนเกินไปสิ่งเดียวที่คาดเดาได้ก็คือกวินนั้นอุ้มเธอมาส่งที่ห้องแห่งนี้ยังไงล่ะ นึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืนก็ทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นมาอีกครั้ง เขาไม่ถึงกับอ่อนโยนแต่ก็ไม่ได้รุนแรงจนเธอเจ็บเหมือนกับตอนแรกที่ต้องเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ ลึกๆแล้วกวินก็คงจะเป็นผู้ชายที่อบอุ่นจริงๆอย่างที่ป้านวลนั้นเล่าให้ฟัง เพียงแต่มีบางอย่างครอบงำหัวใจที่แสนจะกระด้างของเขาอยู่เท่านั้นเอง ไม่รู้ว่าเธอคิดไปเองหรือเปล่า เธอรู้สึกว่าช่วงนี้เขาดูอ่อนข้อและโหดร้ายน้อยลงกว่าเดิมมาก จะมีก็แต่คำพูดที่ฟังแล้วปวดหนึบๆในหัวใจ หลังจากอาบน้ำและเปลี่ยนชุดจนเสร็จเรียบร้อย มัทนาเดินออกมาจากห้องด้วยรอยยิ้ม ส่วนเสื้อเชิ้ตของกวินนั้นเธอจัดการซักมันด้วยมือและตากไว้ที่ห้องของตัวเอง ไม่กล้านำมาตากข้างนอกเพราะกลัวว่าคนอื่นจะรู้เข้า แม้ว่าทุกคนในบ้านหลังนี้จะรู้ถึงความสัมพันธ์ที่แสนจะกล้ำกลืนระหว่างเธอกับชายหนุ่มแล้วก็ตาม แต่เรื่องน่าอายที่เกิดขึ้นในห้องอาหารเมื่อวานอย่าให้ใครรู้เลยจะดีกว่า หากเมื่อคืนมีใครเห็นเธอเข้าเธอก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน คุณมัดตื่นเช้ากว่าทุกวันเลยนะคะ ส้มโอที่กำลังกวาดพื้นอยู่ร้องทัก ยิ่งเห็นรอยยิ้มที่แต่งแต้มอยู่บนใบหน้าของมัทนาแล้วก็ยิ่งสงสัย มีเรื่องดีๆหรือเปล่าคะถึงได้ยิ้มแบบนั้น เปล่าหรอกจ้ะส้มโอ มัดก็แค่ดีใจที่ไปเยี่ยมแม่มาเมื่อวานน่ะ แอบต่อว่าตัวเองในใจ ที่ไม่สามารถเก็บอาการเอาไว้ได้เพียงแค่เขาอ่อนโยนเข้าหน่อยก็พลอยทำให้เธอมีความสุขจนยิ้มแทบไม่หุบ จริงสิ มัดขอโทษนะส้มโอเรื่องเมื่อวานนี้นะ ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะคุณมัดดีเสียอีกส้มโอจะได้อู้งาน หญิงสาวร่างท้วมไม่ติดใจเอาความอะไร คุณมัดจะทำอาหารให้คุณวินเลยหรือเปล่าคะ ส้มโอยังไม่ได้เก็บจานชามที่คุณวินทานข้าวเมื่อคืนเลยค่ะ จู่ๆก็โดนสั่งห้ามออกจากห้องส้มโอก็เลยไม่กล้าออก มีอะไรเกิดขึ้นเหรอคะเมื่อคืนนี้น่ะ ส้มโอถามอย่างสงสัย มัทนาหน้าร้อนเฮอจนต้องโบกไม้โบกมือไปมาเพื่อคลายความร้อนที่เกิดขึ้นกระทันหัน คือว่ามัดก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ เดี๋ยวมัดไปเก็บเองดีกว่าส้มโอกวาดพื้นไปเถอะ ว่าแล้วก็รีบเดินตรงไปยังห้องอาหารทันใด ห้องอาหารที่เมื่อคืนถูกเนรมิตเป็นสนามร้อนรักทำเอามัทนารู้สึกปั่นป่วนในช่องท้องเมื่อก้าวขาเข้ามา ดวงตากลมโตเบิกกว้างเมื่อเหลือไปเห็นเศษผ้าชิ้นน้อยตกลงบนพื้น รีบหยิบมันขึ้นมาไว้ในมือก่อนที่จะมีใครมาเห็นเข้า คงเป็นเพราะว่าเสื้อของเธอนั้นถูกกระชากออกจนขาดสินะ กวินถึงได้ยอมสละเสื้อตัวเองให้เธอใส่ ขอบคุณนะคะคุณวิน เอ๊ะ คุณมัด นั่นมันเศษผ้าอะไรคะนั่น เสียงของป้านวลทำให้มัทนาต้องรีบเก็บเสื้อที่ขาดวิ่นของตัวเองซ่อนไว้ด้านหลัง สมองน้อยๆพยายามคิดข้อแก้ตัว มัดว่าจะเอามันทำเป็นผ้าคีริ้วนะคะป้านวล ตัวนี้มันเก่าแล้ว แล้วก็ไม่ได้ใช้อะไร โธ่ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ ผ้าที่ใช้เช็ดโต๊ะยังมีเหลือเยอะแยะไป ป้านวลบอกยิ้มยิ้ม คุณมัดจะทำอะไรคะเช้านี้ มัดว่ามัดจะทำข้าวต้มปลากระพงนะคะจำได้ว่ายังมีปลากระพงเหลืออยู่ในตู้เย็น มัทนาตอบเสียงเบา ไม่กล้าบอกว่าที่จะทำเมนูนี้เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในอาหารที่กวินชอบเช่นกัน แม้บังเอิญจังเลยค่ะคุณวินก็ชอบทานปลากระพง ป้านวลยิ้มกุ้มกลิ่มแต่ไม่อยากแสดงอาการอะไรไปมากกว่านี้ กลัวว่าหญิงสาวจะเขินจนไม่เป็นอันทำอะไรเพราะว่าเท่าที่พูดไปมัทนาก็หน้าแดงระเรื่อและรีบเดินแยกตัวออกไปทันที ไม่รู้ว่าเช้านี้อากาศดีหรืออะไรแววตาของมัทนานั้นถึงได้ดูสดใสกว่าทุกวัน ขอให้คุณมัดเป็นแบบนี้ทุกวันด้วยเถอะป้าไม่อยากให้คุณวินทำร้ายหัวใจตัวเองเลย เหตุการณ์เมื่อคืนเธอมาทันเห็นกวินอุ้มมัทนาเข้าห้องพอดี เพียงแต่คนแก่อย่างเธอไม่อยากพูดก็เท่านั้นปล่อยให้ทั้งสองคนเป็นคนตัดสินใจเกมนี้กันเอง คุณวินช่วยรู้หัวใจตัวเองและยอมรับมันสักทีนะคะ ถ้าเป็นคุณมัดป้าก็คงจะตายตาหลับ แสงแดดจากด้านนอกที่ส่องเข้ามาทางหน้าต่างไม่ได้ทำให้ร่างบางอารมณ์เสียอย่างเช่นทุกวัน รอยยิ้มแต่งแต้มบนใบหน้างามหันออกมองทิวทัศน์ข้างทางมัทนานั่งกอดกระเป๋าเป้ใบเล็กของตัวเองเอาไว้แน่นชายหนุ่มทำตามอย่างที่สัญญาเอาไว้จริงๆตอนนี้เธอกำลังอยู่บนรถโดยมีวรวิทย์เป็นคนขับส่วนกวินนั้นนั่งอยู่ข้างๆเขาเอาแต่ทำหน้าเคร่งขรึมตามแบบฉบับเจ้านายที่อยู่ต่อหน้าลูกน้อง แต่มัทนากลับรู้สึกอบอุ่นหัวใจชอบกลตั้งแต่คืนนั้นเขาก็ไม่เรียกตัวเธอขึ้นไปทำหน้าที่ตอนกลางคืนอีกเลยถึงแม้จะมาแค่3 วัน 3 คืนแต่ทว่ามันกลับทำให้เธอรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูกเหมือนกัน ไม่มีสายตาเหยียดหยามไม่มีการบังคับจิตใจเหมือนที่ผ่านมาถึงจะรู้สึกโหยหาสัมผัสบางอย่างจากชายหนุ่มแต่เธอควบคุมตัวเองเอาไว้ได้ บางครั้งก็รู้สึกว่าตัวเองโรคจิตเข้าไปทุกวัน3 คืนที่ผ่านมานี้เธอเอาแต่ฝันว่ากำลังร่วมรักกับเขาอย่างมีความสุข ในฝันนั้นกวินกระซิบบอกรักเธอท่ามกลางกลิ่นอายความรักที่อบอวลไปทั่วห้อง ช่างเป็นถ้อยคำที่เธอได้ยินและน้ำตาไหลออกมาอย่างตื้นตันแต่ความฝันยังไงก็เป็นเพียงแค่ความฝันที่ไม่มีทางเกิดขึ้นจริง สำหรับคนอย่างเธอขอแค่ได้แอบมองแอบรักเขาอยู่อย่างนี้ก็พอแล้ว มองอะไร เปล่าค่ะ ปฏิเสธเสียงเลิ่กลั่กเมื่อโดนคนตัวโตทำเสียงดุใส่ มัทนารีบหันหน้าหนีทันทีที่โดนชายหนุ่มนั้นจับได้ มือบางกำกระเป๋าตัวเองเข้าหากันด้วยความประมากับสายตาของชายหนุ่ม ใบหน้าร้อนเผาจนหน้าโมโหในความรู้สึกของตัวเอง เสื้อเชิ้ตที่เขาใส่ให้เธอในคืนนั้นหญิงสาวซักมันด้วยมือและไม่ลืมที่จะใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเพื่อให้มีกลิ่นหอมติดเสื้อ เธอนำมันไปคืนแต่เขากลับพูดขึ้นมาว่า ฉันไม่รับคืน จะเอาไปทิ้งที่ไหนมันก็เรื่องของเธอ คงจะร้องไห้ออกมาถ้าไม่แอบเห็นโหนกแก้มของเขาแดงระเรื่อขึ้นนิดๆมันทำให้หัวใจของเธอเต้นหนักอย่างรุนแรง รอให้ถึงที่นั่นก่อน บนรถมันทำอะไรไม่สะดวก กวินโน้มหน้าลงมากระซิบน้ำเสียงแหบพร่าข้างๆใบหูเล็กๆหญิงสาวหน้าแดงแป๊ดอารามตกใจทำให้คนตัวเล็กรีบหันหน้าไปตามเสียงนั้น ปากบางอยู่ห่างกับริมฝีปากหนาเพียงไม่กี่เซนติเมตรจนน่าใจหาย ชายหนุ่มหัวเราะในลำคอเล็กน้อย ช่วงนี้ ขยันเอาใจฉันเสียจริง ฉันจะสนองให้ก็แล้วกัน มัดไม่ได้ ทางที่เขาบอกว่าบนรถทำอะไรไม่สะดวกแต่ทำไมกวินถึงยังจะทำ ฝ่ามือหนารวบเอวบางเข้าหาตัวก้มลงจูบปิดปากอย่างเร่าร้อน ราวกับห่างหายจากสัมผัสหอมหวานนี้มานานเหลือเกิน มือบางทุบอกแกร่งด้วยแรงอันน้อยนิดเพราะว่าเริ่มขาดอาการหายใจ กวินจูบอย่างดุดันและเอาแต่ใจจนมัทนาไม่ทันได้ตั้งตัว ร่างบางรีบสูดอากาศหายใจเข้าปอดทันทีที่เขาปล่อยให้เธอเป็นอิสระ ดวงตาคู่งามช้อนตามองด้วยความสงสัยเล็กน้อย แต่ชายหนุ่มหาให้ได้คำตอบไม่ เขาเพียงทำหน้านิ่งๆเหมือนเดิมโดยไม่ได้พูดอะไรออกมาอีก ไม่มีแม้แต่คำพูดถากถางอย่างที่ควรจะเป็น วรวิทย์พยายามไม่เหลือบมองกระจกหลังเพราะไม่อยากเห็นภาพบาดตาบาดใจ รู้ว่าตัวเองนั้นไม่มีสิทธิ์ตั้งแต่แรก เพียงแค่แอบมองเขายังโดนกวินจับได้และพูดตักเตือนจนใจฝ่อไปหมด แต่เขาก็คงจะดีใจกว่านี้ถ้าหากมัทนาได้เป็นอิสระจากกวินหรือเจ้านายของเขาควรจะรู้ตัวสักทีว่าตัวเองนั้นเปลี่ยนไปมากเหลือเกิน ไม่รู้สิ่งไหนจะมาก่อนกันระหว่างกวินจะรู้ใจตัวเองกับครบกำหนด1 ปีตามที่มัทนาจะเป็นอิสระ และที่ไม่เข้าใจอีกอย่างคือทำไมกวินจะต้องทำอะไรที่ซับซ้อนแบบนี้ ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนกว่าเจ้านายของเขานั้นจะยอมรับความรู้สึกของตัวเอง หรือว่าจะต้องสูญเสียอะไรไปบางอย่างก่อนตาถึงจะได้สว่างวรวิทย์ถอนหายใจออกมาเมื่อไม่สามารถทำอะไรได้ พอถึงทะเลมัทนาจะยังดีใจอยู่อีกหรือเปล่าถ้าต้องเจอกับอะไรบางอย่างที่กวินเตรียมเซอร์ไพรส์เอาไว้ เมื่อมาถึงที่นี่มัทนายิ้มแป้นซ่อนความดีใจเอาไว้ไม่มิดจนกวินรู้สึกแปลกๆหญิงสาวเบื้องหน้าเขากำลังมีความสุขจมูกโด่งเล็กสูดเอาความสดชื่นของกลิ่นอายทะเล สองแขนกางออกรับลมเต็มที่ก่อนที่เธอจะหันมาเจอเขาแล้วก็ต้องรีบก้มหน้า เดินไปที่หลังรถหยิบกระเป๋าลงทันที ทีนี้ ฉันจะได้พิสูจน์ไอ้ความรู้สึกบ้าๆนี่สักที เขาทำถูกแล้วที่เลือกวิธีนี้ กวินบอกกับตัวเองมัทนาสะพายกระเป๋าเป้ของตัวเองพร้อมทั้งยังหิ้วกระเป๋าของเขามาด้วย สายตาสำรวจไปรอบๆบริเวณบ้านด้วยความตื่นเต้น เธอมีโอกาสมาทะเลไม่บ่อยนัก พอได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์แบบนี้ก็อดดีใจไม่ได้ บ้านพักตากอากาศของกวินอยู่ติดชายทะเล ตอนกลางคืนอากาศก็คงจะดีน่าดู ให้ผมช่วยถือไหมครับคุณมัดวรวิทย์เดินมาขนำข้างมัทนาทันทีเมื่อกวินเดินออกไปคุยโทรศัพท์อีกทาง อ๋อไม่เป็นอะไรหรอกค่ะมันไม่ได้หนักอะไรมัดถือได้ค่ะคุณวิทย์ เพราะว่าเป็นของกวินเธอถึงอยากถือเอาไว้ ทั้งกระเป๋าและเสื้อผ้ารวมไปถึงของใช้ส่วนตัว เธอเป็นคนจัดให้เขาเองทั้งหมด แล้วแกจะมายุ่งอะไร รีบไปเปิดบ้านได้แล้วไอ้วิทย์ เสียงเข้มดังขึ้นจากทางด้านหลัง ทั้งวรวิทย์และมัทนาหน้าเจือนเมื่อเห็นสีหน้าที่บึ้งตึงของกวินร่างสูงเดินมากระชากแขนหญิงสาวให้แนบกายแกร่งก่อนที่วรวิทย์จะเดินคอตกไปเตรียมเปิดประตูบ้านพักส่วนตัวของเจ้านายหนุ่ม ชอบจังเลยนะ ลูกน้องของฉันเนี่ย มัทนาสะบัดสายหน้าไปมาเพื่อปฏิเสธ เธอไม่เคยคิดอย่างนั้นกับวรวิทย์สักหน่อย เข้าบ้านไปได้แล้ว ด้านหลังคนตัวเล็กไปด้านหน้า ฉันเตรียมของขวัญวันเกิดให้กับเธอ รับรองได้เลยว่าเธอจะต้องซึ้งจนน้ำตาไหลแน่นอน กวินพูดในลำคอเมื่อนึกถึงแผนการที่เขาวางขึ้นมาเพื่อพิสูจน์ข้อกังขาในใจของตัวเอง ทำไมคุณวิทย์ถึงไม่เดินเข้าไปล่ะคะ มัทนาเอ่ยถามหลังจากเดินมาหยุดข้างๆวรวิทย์ที่ยืนหน้าซีดอยู่หน้าบ้าน ครับ ชายหนุ่มมองมัทนาอย่างสงสารก่อนจะมองเลยไปยังด้านหลังก็เห็นกวินยืนกระตุกยิ้มมุมปาก เจ้านายของเขาพยักหน้าให้เป็นเหมือนสัญญาณบางอย่างวรวิทย์จำใจเหลือเกินที่จะต้องทำแบบนี้ สุขสันต์วันเกิดนะครับคุณมัด ค่ะคุณวิทย์ขอบคุณนะคะ มัทนาพูดขอบคุณน้ำตาซึมก่อนออกเดินทางมาที่นี่เธอได้โทรไปหามารดาท่านอวยพรขอให้เธอมีความสุขและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนอกจากนั้นก็ไม่มีใครโทรมาหาหรือพูดสุขสันต์วันเกิด ความจริงแล้วที่คุณวินพาคุณมัดมาที่นี่ก็เพราะสิ่งนี้แหละครับ หากมัทนาสังเกตสีหน้าของวรวิทย์แล้วเธอจะรู้ได้เลยว่าเขาลำบากใจที่จะต้องพูดมากแค่ไหน ใบหน้างามหันไปส่งยิ้มหวานให้กับกวินที่ยืนอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ เขาไม่ได้ยิ้มกลับมาเพียงแต่ทำหน้านิ่งเครียดเหมือนเดิม คุณวินเตรียมของขวัญให้คุณมัดด้วยนะครับอยู่ข้างในบ้านคุณมัดเข้าไปเถอะนะครับ มัทนากระชับกระเป๋าของชายหนุ่มเอาไว้แน่น ถ้าเป็นไปได้เธออยากจะวิ่งไปกอดเจ้าของกระเป๋าใบนี้และพร่ำบอกขอบคุณหลายๆรอบหญิงสาวก้าวเข้าไปในบ้านหลังใหญ่ด้วยความตื่นเต้นใบหน้านวลมีรอยยิ้มกว้างประดับอย่างน่ารัก สายตาสอดส่องหาของขวัญที่ว่า ความจริงแล้วเธอไม่ได้หวังสูงว่าวันเกิดปีนี้จะมีใครจำได้ แต่นี่คือสิ่งที่เหนือความคาดหมายเมื่อกวินพาเธอมาเที่ยวและมอบของขวัญให้กับเธอ ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็ไม่เห็นว่าจะมีกล่องของขวัญหรือของที่น่าจะเป็นของขวัญอย่างที่วรวิทย์บอก แต่แล้วจู่ๆความมืดก็ปกคลุมเมื่อมีมือของใครบางคนเอื้อมมาปิดตาทั้งสองข้างของเธอเอาไว้ จบไปแล้วนะคะกับทัณฑ์รักเพลิงอสูรตอนที่ 8 เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนชอบกันหรือเปล่าคะตอนนี้ก็อาจจะสั้นกว่าตอนอื่นเล็กน้อยนะคะทุกคนเพราะว่ามีฉาก NC ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยแล้วก็ตัดออกไปนะคะแล้วก็ทุกคนคิดว่าของขวัญที่ว่านั้นคืออะไรคะยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะส่วนตอนนี้ถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไปหรือว่าอ่านได้ไม่ดีพอก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะคะแล้วก็ฝากทุกคนนะคะไปกดติดตามช่องเราอีกหนึ่งช่องเดี๋ยวเราก็จะฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะคะส่วนใครที่เข้ามาฟังใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามด้วยนะคะทุกคนยังไงก็เจอกันตอนหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมาโดยตลอดเลยนะคะ